ต้องกระจายออกเรื่อยๆ ลูก มันเฉพาะตัวมันเองมากเกินไป
Cần phải tán lên
จิตเนี่ย
nó cụ thể vào bản thân quá nhiều,
พอมันเฉพาะตัวมันเองมัน ก็โอ้ย
khi nó cụ thể vào bản thân
ต้องขยัน
cần phải chăm chỉ
กระจายออกลูกทุกอย่างทุกอย่าง
tán ra
ทุกอย่างเรื่อยๆดำริ
tất cả
ดำริ
tác ý
มหากรุณา ดำริเรื่อยๆหน่อยทุกอย่างลูก
đại từ bi liên tất cả
มหากรุณาดำริ เรื่อยๆ
đại từ bi tác ý liên
ไม่งั้นมันก็ เฉพาะตัวมันเองอยู่
nếu không
เรื่อยเลยจิตเนี่ย
nó cụ thể vào bản thân rất là nhiều,
แคบอยู่แค่ตัวมัน เองอ่ะ
giới hạn một chiều giới hạn
นิ่งเฉย
tĩnh lặng
ทรงอะไรก็แคบอยู่ แค่
duy trì
You limit
thành một chiều giới hạn
ตัวมันเองอยู่อย่าง นั้นนะลูก
của bản thân cứ như thế.
มหากรุณาดำริ เรื่อยๆที่
Đại từ bi tác ý liên
ทุกอย่างลูก
tất cả
อยากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
từ không liên quan chính cái không liên quan
เนี่ ยทุกอย่างทุกอย่างจากไม่เกี่ยวตัวไม่
tất cả tất cả
เกี่ยวเอง
từ không liên quan chính cái không liên
จะมัวแต่ตรงจิตตรงจิตตรงสภาวะอยู่ยังไงลูก
quan
กระจายออก อืม เมื่อลูกอยู่กับจิตมากเกินไป มันก็จะเหมือนกับทุกข์อ่ะมันมันทุกข์อ่ะ
Đang ở với tâm nhiều quá,
สภาวะทุกข์อ่ะลูกนะ
nó khổ, trạng thái khổ,
มันต้องเปิด ออกลูก
cần phải mở ra.
ทุกอย่างจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
Tất cả từ không dính chính cái,
จากไม่ตัวไม่เอง
từ không dính cái không,
จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอ
từ không liên quan chính cái không,
ง ดอกไม้บานบานทิ้งบานลูกบานทิ้งบาน
bông hoa nở nở bỏ nở,
บานหลุดบานพ้นบาน
nở bỏ nở,
ทิ้งบานนะ
nở lấy bỏ
นี่ จิต ก็เหมือนกัน ลูก
Cũng giống thế thôi.
จากไม่เกี่ยวตัวไม่ เกี่ยวเอง
Từ không liên quan chính cái không liên quan, nó giải tỏa bỏ giải tỏa,
เนี่ยมันคลาย ทิ้งคลาย นะ คลายทิ้งคลาย ลูกมันไม่อุปทานด้วยนะมันไม่หลงอุปทาน
giải tỏa bỏ giải tỏa,
ด้วยทุกอย่างลูก
nó không ảo tưởng dính mắc với mọi thứ,
คลายทิ้ง คลาย
nó giải tỏa bỏ giải tỏa.
วางไม่เอาวางลูกว่าง ไม่เอาว่างเองว่างไม่
Sống không không lấy sống không,
เอาว่าง
buông không lấy buông, sống không không lấy sống không,
นะ วางไม่เอาวาง คลายทิ้งคลาย
sống không không lấy sống không, giải tỏa bỏ giải tỏa.
มันจึงค่อย
Như thế thì
มันจึงค่อยไม่ขังทุกข์
mới không giam cầm khổ.
นี่ ดำริแห่งมหากรุณา เรื่อยๆมันจะได้เปิดออกลูก
Tác ý của Đại Từ Bi liên tục
ที่มันทุกข์เพราะมันอยู่กับตัวเองอยู่กับจิตตัวเองนี่แหละมันก็ทุกข์แหละ
như thế thì mới mở
นะ
đang ở với bản thân, ở với tâm của bản thân, ở
มันอยู่ กับอะไรก็ทุกข์หมดแหละ
ở cùng, cùng với cái gì đều khổ.
แต่นั้นต้องคลายทิ้งคลาย เลยลูกปล่อยทิ้งปล่อย
Như thế cần phải giải tỏa bỏ giải tỏa, buông bỏ buông,
เลย ปล่อยไม่เอาปล่อยเองปล่อยทิ้งปล่อย
buông không lấy buông, buông bỏ chính buông.
เองลูก ปล่อยก็แบบไม่เอาเปิดเปิดทิ้งเปิด ลูก
Mở cái cách không lấy mở, mở bỏ mở.
ดี สลายความหลงติด หลงยึดทุกแง่ทุกมุมเลยในสังสารวัฏนี้
Giải thể sự ảo tưởng dính, ảo tưởng mất
ลูก
mọi góc mọi cạnh
สลาย ความหลงติดหลงยึดทุกแง่ทุกมุมเลยใน
của cái luân hồi này. Giải thể mọi sự ảo tưởng dính mắc mọi góc mọi cạnh trong trạng thái tâm, trong bản thân,
สภาวะจิตใน อารมณ์ในตัว เอง นะในสรรพสิ่งนอกในพร้อม กัน
những thứ ngoài trong đồng.
สลายความยึดติด พร้อมกันเลยลูก
Giải thể sự dính mắc đồng thời luôn
ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอา เอง
tất cả từ không lấy chính cái không lấy,
ทิ้งตัวทิ้งเอ ง
bỏ chính cái bỏ,
ละตัวละเองลูก
từ bỏ chính cái, từ bỏ
สละตัวสละเอง
xả ly chính cái xả ly.
ดังนั้นความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมัน มาจากความ
Mọi cái sự khổ nó đến từ sự ảo tưởng,
หลงยึดติดนี่แหละลูกมันก็ทุกข์นะ
đến là khổ.
ยึดอะไรไม่ได้ลูก
Dính cái gì không được.
ว่าปล่อยแม้กระทั่งตัวปล่อยเอง นะวาง
Đến buông ngay cả chính cái buông,
แม้กระทั่งตัววาง เอง
đặt ngay cả chính cái đặt,
วางไม่เอาวางลูก
không lấy
ปล่อยเองทิ้งปล่อยเองวางก็ทิ้งการวางเองวางไม่เอาวางปล่อยไม่เอาปล่อย
đặt không lấy đặt, buông không lấy buông,
ปล่อยแม้กระทั่งตัวปล่อย เองวางแม้กระทั่งตัววาง
buông ngay cả chính cái buông,
เอง
đặt ngay cả chính cái đặt.
ทุกอย่างไปด้วยกันเลย ลูก
Tất cả cùng với nhau luôn,
คลายไปด้วยกัน
giải tỏa cùng nhau.
ดังนั้นอยู่อยู่กับกายมันก็ทุกข์อ่ะกับ กับกายอ่ะ
Ở với thân thì khổ,
อยู่กับจิตมันก็ทุกข์กับ จิตนั่นแหละลูก
ở với tâm thì cũng khổ, khổ khổ ở với tâm.
มันอยู่กับอะไรไม่ได้ เลยนะ
Ở với cái gì không được,
คลายทิ้งคลาย อย่างเดียว
chỉ có mỗi giải tỏa bỏ giải tỏa đi.
วางไม่เอาวาง ว่างไม่เอา
Trống không không lấy trống không,
ว่าง ว่างไม่ เอาแม้กระทั่งว่างเองวาง
đặt không lấy đặt,
ก็ไม่เอาแม้กระทั่ง
trống không không lấy ngay cả chính trống không, trống không không lấy ngay cả trống không thôi.
วางเองลูก เปิดเรื่อยๆเข้าเปิดกว้างๆไปแบบไม่อะไรกับอะไรดีๆนะประมาณลูกจิตลูกเปิดอย่างเดียวอ่ะเปิดกว้างๆไปทุกอย่างลูกอย่าไปอยู่แค่อะไรในสังสารวัฏนี้เปิดไปแบบไม่อะไรกับอะไรนะของลูกอ่ะมันจะค่อยบานออกคลายออกจากทุกอย่างลูก ลูกไปเน้นอะไรมาก fix อะไรมากมันจะทุกข์เพราะตัวที่ไป fix ไปเน้นอะไรกับมันนี่แหละจำเพาะอะไรลูกต้องเปิดทิ้งอ่ะ เปิดไปแบบไม่อะไรกับอะไรทุกอย่างอ่ะเปิดจิตเปิดใจเปิดไปแบบไม่อะไรกับอะไรมันจะคลายออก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 คลายทิ้งคลายคลายทิ้งคลายอย่างนี้อนุภาพมันจะหลุดพ้นช่วยสังสารวัฏนะ คลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏดีๆไม่มีอะไรเยอะลูก เปิดให้เต็มที่เรื่อยๆลูกเปิดเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะได้ละลายไอ้นิสัยเฉพาะเฉพาะ จิตเฉพาะตัวเองเฉพาะ ความรู้สึกเฉพาะนึกเฉพาะคิดเฉพาะอารมณ์ นะ เฉพาะดูเฉพาะรู้เฉพาะเห็นอะไรเนี่ยมันจะได้ละลายนิสัยเฉพาะให้ กระจายออกลูก เปิดทิ้งเปิดดีๆ ทุกอย่างแบบไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันลูก
Everything
ทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วย
in a way of not attached
กัน
to the non-attachment itself,
ทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองไปด้วยกันลูกดีๆคลายช่วยกันคลายช่วยกัน
together everything. Everything is from my, my itself. One another to release
หลุดช่วย กันหลุดช่วยกัน
and liberate.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ยเนื้อหาเดียวกันหมด
From not grasping the non-grasping itself, not attached
เลย เออนัย ยะเดียวกันหมด
to the non-attachment itself, have the same meaning, these two sentences, but you have to open up.
แต่ให้เปิดนะถ้า ไม่เปิดลูกก็จะเข้ามา ทรงอยู่ในตัวเอง ใหม่อีก
You have to open up, otherwise
มาแค่ จิตแค่รู้สึกแค่
you would come back and fixate on yourself,
นึกแค่คิดแค่รู้แค่เห็นใหม่ อีกก็อีกละ
your thoughts, your feelings.
ไม่เป็นประโยชน์ละ
That is useless.
นี่ก็จะเริ่มทนยากเริ่มอึดอัดละเริ่มทุกข์ละ
And you will feel uneasy.
ฟังตรงๆมันก็
Listen
ตรงตามที่ฟังถ้าฟังในสิ่งที่มัน
directly,
คดก็คดไปเรื่อยๆ
and you will do accordingly.
ฟังในสิ่งที่ จบมันก็จบตามสิ่งที่ฟังแหละ
It will happen accordingly. If you listen to something that helps you to end, you will end.
ฟังในสิ่งที่หลุดพ้นมันก็หลุดพ้นตามสิ่งที่ฟัง
You listen to something that is liberating,
ฟังในสิ่งที่มันคลายมันก็คลายตามสิ่งที่ฟัง แหละ
you will be liberated accordingly.
ฟังในสิ่งที่ตลกก็ตลกตามสิ่งที่ฟัง
If you listen to something funny, you will be
เนาะ ฟังใน สิ่งที่มืดมันก็มืดตามสิ่งที่ฟัง
funny. You listen to something that is dark
มันอยู่ที่ฟังอะไร
or darkness, you will do that darkness.
ฟังในสิ่งที่ตัดมันก็ตัดตามสิ่งที่ฟังแหละ
You listen to something that cut, it cut.
ลูก มันไม่มีอะไรที่ต้องไปทำความเข้าใจอะไรให้มันยุ่งหรอก
There's nothing for you to try to
เออเป็นส่วนเกิน หมดไอ้เข้าใจไม่เข้าใจน่ะ
understand
จบ ที่ไหนเล่าเข้าใจไม่เข้าใจมันจบที่ไหนเล่า
what you have heard. The understanding doesn't help you to end.
มันแค่ฟัง
Just listen.
มันไปทำความเข้าใจไม่ เข้าใจเป็นตัวก่อเกิดส่วนตัวไปเรื่อย
Don't have to understand anything. That is your own interpretation.
บอกไม่ชีเวียดนามมาอยู่ทางนี้หน่อยลูกเอออย่าไป พระจะลำบาก ภูมิท็อปภูมิ กระโดดเข้ากระโดดออก ภูมิลิงภูมิข้าง
Is
ลูกเปิดกว้างไปแบบไม่อะไรกับอะไรดีๆละลายตัว
open up
สนใจ
in a way
ละลายตัวรู้ชัดเห็นชัดดีๆตัวรู้ชัดเห็นชัดของ
of non-attachment,
ลูกเนี่ยมันเป็นตัวเป็น
not to have something to do with anything.
ลับ ทุกข์ชัดๆอื ม
Open up in that way,
มันเป็นทุกข์
so it helps
ลูกต้องละลายออกด
get rid of your focus.
ีๆอืม
Try to focus The seeing, the knowing.
ดีๆ ไม่ตัวไม่เองไปด้วยกัน
My,
ดีๆ
my itself together with everything.
สภาวะไม่เอาสภาวะเองลักษณะไม่เอาลักษณะเองจิตไม่เอาจิต
The condition doesn't hold on to the to the condition itself,
เอง ไม่เอาตัวไม่เอา เองกันดีๆ
not grasping the non-grasping itself.
ทุกอย่างเรียกว่าดำริแห่งมหากรุณาหมายถึงทุกอย่างนะ
Everything, everything
เปิดสิโลกพอบอกทุกอย่างมันก็เปิดแล้ว
a thought of great compassion.
ไม่งั้นมันมาอยู่แค่จิตตัวเองอยู่นั่น
When you say everything,
แหละโอ้ย
you open up already. Otherwise, you are limited just
เสียชาติเกิด
to yourself. That is useless. That's the use of this lifetime.
ทำไมเสียชาติเกิดแล้วเกิดแล้วมันหลงชาติไง
That's useless
เกิดแล้วมันก็หลงเกิด
because you have this life, but you are deluded.
เสีย ชาติเกิด เกิดมาไม่มีไม่มีประโยชน์ หาอะไรเลย
So that is a waste of this life.
เกิดมา เกิดมาแล้วก็มาหลงเกิด
Because
เสีย ชาติเกิด
you are born
เกิดมาแล้วก็มาหลงชาติอีก หลงภพหลงชาติอีกเสียชาติเกิด
and you are deluded with how you spend your life.
เนาะจันหมอ
That is a waste.
ต้อง คลายช่วยกัน
So help one another
ให้ให้มันยิ่งกว่าไอ้เทพีสันติภาพนะมึงนะดี
to release, be more than just the
สันติภาพหาอะไรมันไม่มีหรอกในโลกนี้
Statue of the Liberty.
มันต้องยิ่งกว่าสันติภาพเออ มันต้อง
Go beyond the liberty.
ทิ้งตัวทิ้งเองเออไม่เอาตัวไม่เอาเองมันต้องยิ่งกว่าอิสระมันต้องยิ่งกว่าสันติภาพ
Let go, the letting go itself. Not grasping the non-grasping itself.
มันไม่มีสันติภาพของจริงในโลกใบนี้
That is beyond
อนิจจังตลอดเวลา
the liberty
มันปรับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลาลูก
or freedom. There is no
แล้วมันไม่มีสามัคคีตัวจริงด้วยสามั
true freedom or liberty
สมังคีหรือสามัคคีของจริงก็ไม่มี
or harmony
ความเป็นหนึ่ง เดียวของจริงก็ไม่มีมันอนิจจังตลอดเลยมันปรับเปลี่ยนทิ้งตลอดเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนตลอดปรับทิ้งปรับตลอด
in this world. Because everything is anicca, everything is ever-changing.
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเอง
So transcend the transcendence itself.
นี่ สิ่งที่จากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง เนี่ย
Is from not attached,
จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทุก
the non-attachment itself.
อย่างลูกจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอ
Everything
งเนี่ยมันยิ่งกว่าแม้กระทั่งยิ่งกว่า
is from not attached to the non-attachment itself.
เอง
That is the transcend,
พร้อมกันไป
even the transcendence.
เราก็ต้องเราคลายให้เป็นแบบอย่างต่อสังสารวัฏไง
We release as an example to the samsara.
เพราะสังสารวัฏน่ะมันชอบตาม
Take an exam-, an example of releasing, liberating.
ตามกันนะ ลูกคลายเป็นแบบอย่างสังสารวัฏสังสารวัฏก็คลายตาม
Because the samsara like to follow,
นั้นลูกไม่มีอะไรเยอะ
so be an example
ลูกก็ต้องแบบไม่อะไรกับอะไรไป ด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่าง
in the way of not having
ดีๆ
anything to do with anything.
ไปแบบไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองดีๆ ทุกอย่าง
In the way of not attached to the non-attachment itself, do it well.
ทุกอย่างก็ไปแบบไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
Everything
ดีๆลูก
in the way of not attached to the non-attachment itself.
อะไรๆก็ต้องแผ่ให้สังสวัสดิ์กันไปเรื่อย
Everything you have to keep on giving to the samsara, bless
ๆยังความ ไม่คล่องไม่คาไม่ติดไม่ขัดให้กับสังสวัสดิ์เรื่อยๆ
the samsara, be liberating for the samsara.
คลายช่วยหลุดช่วยสังสวัสดิ์กันเรื่อยๆ
Help the samsara to be released and liberated.
ไม่ใช่ให้แค่บุญให้แค่บารมี โลกดีๆฉะนั้นข้างในต้องรู้สติล้างดีๆทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
Don't give just the fortune or the blessing, but help them by thinking,
คลายช่วยหลุดช่วยไปเรื่อยสังสวัสดิ์อ่ะ
by reciting, not attached,
ไม่ใช่ให้แค่บุญให้แค่บารม
the non-attachment itself.
ี
Not just give the barami or the perfections or the fortune to the samsara.
เดินเปิดให้เรื่อยๆนะ ใกล้ๆกันพยาน มีนะให้เสถียรกันแบบให้ ที่มันไม่อะไรกับอะไรอยู่แล้วเนี่ยให้ดีนะคือหลุดให้ เออคลายช่วยหลุดช่วยสังสวัสดิ์ไปเรื่อยๆมันมีผลแบบนั้นเลยแต่ขอให้ต้องดำริให้ มหาเรียกว่ามหากรุณาดำริ
Of great compassion,
โปรดตามโปรดตามโปรดตามพุทธองค์โปรดตามองค์พุทธะตาโปรดตามองค์มหาบารมี โปรดสัตว์โปรดสัตว์
bless the sentient being, the sentient of Mahabarami.
คลายช่วยหลุดช่วยสังสวัสดิ์กันไปเรื่อยๆ
Be released and liberated constantly.
การช่วยที่มันจบ
That is how you help
ไอ้ช่วยอย่างอื่นมันไม่จบหรอก
the samsara
เออ
to end.
มันแค่
You have the ending,
ค้ำคูณ กันไปเท่านั้นเอง
you have the extinction.
ไม่จบ จบมันต้องคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน
Samsara, you do not
จึงค่อยจบ
result the absolute extinction. That is not the ending of the samsara.
ช่วยกันโดยปัจจัยสี่หรือว่าช่วยกันแบบสงเคราะห์
You help
มันแค่เปลือกแค่กระพี้ในการช่วยมันไม่จบหรอกลูก
houses.
มาช่วยหลุดช่วยที่จิตใจสังสารวัฏมันจะได้จบ
That is not the ending for the samsara.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไปด้วยกันลูกนั่นแหละเรียกว่าตัดแม้กระทั่งตัวตัดเองไปด้วยกัน
Mind, mind itself together, time the cutting itself together.
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันเลยลูกนั่นแหละ
Not attachment itself together.
อนุภาพแห่งการวิมุตติช่วยสังสารวัฏมันไม่ใช่แค่วิมุตติ
Power to help
วิมุตติวิมุตติช่วยสังสารวัฏนี่ต้องฟังดีๆ
the samsara.
ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ไม่ยึดอะไร
The non-attachment It's not to detach
มันลอยตัวมายึดไปแล้วลูกเรียกว่ากลายเป็นเนื้อหามหากรุณาไปแล้ว
Becomes
มันลอยการไม่ยึดไปแล้วลูกเรียกว่าสิ่งที่ไม่มีขอบเขตสู่สังสารวัฏนั่นเอง มหากรุณา
Great compassion.
เห็นรูปปั้นเทพีสันติภาพไหมเล่า
To see the
แบฝ่ามือเนี่ยแบออกแบให้
statue
เออไม่ใช่ไม่ใช่นางฝัก
open up the statue of the palm.
เออไม่ใช่แบบนี้
It's not, she's not doing the waving
เออปลดปล่อยปลดเปลื้อง
anything for herself,
สละออก
but to let
คลายออก คลายทิ้งคลายคลายไม่เอาใคร
release
ไม่ใช่แบบนี้
without holding on to the releasing itself.
ก็ดูสิเออ
That is
สังสารวัฏแห่งการมุ่งหวังตั้งเอามันก็เลยเป็นสังสารวัฏนะยึดเอาถือเอากรรมเอา
samsara
มันไม่ใช่
that wants
ในโลกในสังสารวัฏนี้มันก็ต้อง
itself.
จาคะกับจาคะไปด้วยกันสละกับสละไปด้วยกันสละแม้กระทั่งตัวสละเองไปด้วยกัน
So give up, even the giving up itself together.
ปล่อยแม้กระทั่งตัวปล่อยเองไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไปด้วยกัน
Go itself together, not grasping the non-grasping itself together.
มันจึงจะไม่เป็นภูมิใครภูมิมันภพใครภพมันไงไอ้ภูมิใครภูมิมันนี่มันเอา
All
มันเจริญเอาตั้งเอาทำเอา มันก็เลยกลายเป็นภูมิใครภูมิมัน
arise because you have you want
เราเรียกว่ากลายเป็นสังสารวัฏไงลูก
that is how you create realm of existence.
อันนี้จากไม่ตัวไม่เองทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างจากไม่ตัวไม่เอง
My itself.
มันเหมือนกันไปที่ไม่ใช่อะไรในเหมือน อย่างเนี้ยมันจะไม่เป็นสังสารวัฏเหมือนกันมันไม่เป็นสังสารวัฏเออ
Realms of existence will be the same.
ทุกอย่างจากไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองเหมือนกันหมดไงไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองเหมือนกันหมด
Itself.
ทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเหมือนกันหมดมันเลยไม่เป็นสังสารวัฏไง
Not attached.
อันนี้มันเป็นสังสารวัฏก็ไปยึดใครยึดมัน
All the same.
มันก็เป็นภูมิใครภูมิมันภพใครภพมัน
You attach
เป็นสังสารวัฏขึ้นมา
a realm of existence.
สันคายช่วยหลุดช่วยดีๆลูกสังสารวัฏน่ะ
To release.
Help release the samsara.
ช่วยอย่างอื่นมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
It doesn't matter if we help samsara in other ways.
ไม่จบหรอกลูก ตามหนี้กรรมหนี้เวรหนี้บุญคุณที่เคยมีกันมา
It's not Extinction.
สงเคราะห์กันมาสงเคราะห์กันไปช่วยกันไปช่วยกันมาเขาเรียกว่าตามกระบวนการแห่งหนี้กรรมหนี้เวรหนี้บุญคุณ ไม่จบหรอก
Paying back the karma.
คุณทดแทนคุณก็ไม่จบ
Create the
ไม่จบ
or
ทดแทนกันไปทดแทนกันมาอยู่นั่นแหละไม่จบหรอกลูก
Keep on giving and returning. It's not the ending.
แต่จบจริงๆก็ต่อเมื่อ
A true ending
ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองไปด้วยกันทุกอย่างลูกคายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน
not attached,
ยังค่อยจบช่วยกัน
self, when we help one another to be liberated.
ให้กันไปให้กันมานี่ก็ไม่จบหรอกแค่เปลือกกระพี้ของการสงเคราะห์แค่เปลือกเปลือก
That is the shell. That is the outside.
ก่อเกิดหนี้กรรมก่อเกิดหนี้บุญคุณ วนเวียนกันไปกันมาไม่รู้จบ
Karma,
ไม่จบหรอก
karma of giving, karma of compensating.
จบจริงๆมันต้องไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
Mind, mind itself, not attached, without attachment itself. That's
ยุติแม้กระทั่งตัวยุติเองลูก
the
ตัดแม้กระทั่งตัวตัดเอง
cutting itself.
สละตัวสละเองละตัวละเอง
Give up
เว้นก็เว้นตัวเว้นเองงดก็งดตัวงดเองลูกมันจึงค่อยจบ
Refrain
ให้ไปงดอะไรมันก็ไม่จบหรอกไปเว้นอะไรมันก็ไม่จบหรอกมันก็ยังเหลือตัวเว้นอยู่นั่นแหละ เว้นตัวเว้นเองมันยังค่อยจบ
Stop.
จบตัวไปเว้นนั่นแหละลูก
Refrain from refraining
งดตัวงดเองมันยังค่อยจบจบตัวไปค่อยงดนั่นแหละ
End it because it's end there
ไม่ใช่ไปงดอะไรแล้วมันจบ
not when you
มันยังไม่จบจากตัวไปงดเลย
think
ไม่ใช่ละอะไรแล้วจบมันยังไม่จบจากตัวไปค่อยละอะไรลูก
refraining
ยังคารีมับอยู่นั่น
Even when you take
ละตัวละเองลูกสละก็สละตัวสละเองไม่ยึดก็ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละยังค่อยจบ
Keep on
จบให้ให้ในสิ่งที่จบมันก็จบ
uh, enlightenment.
ถ้าให้ในสิ่งที่ไม่จบมันก็ไม่จบมันก็เป็นหนี้กรรมหนี้เวรหนี้บุญคุณกันไปกันมาอยู่อย่างนั้น
Itself.
เป็นสังสวัฏชนิดหนึ่งหนี้กรรมหนี้บุญคุณ
But
บุญบุญคุณทดแทนบุญคุณก็ยังเป็นสังสวัฏอยู่
not end.
มันไม่จบหรอกลูก ลูกก็ต้องมาฟังในสิ่งที่มันจบจริงๆ
Listen to something that
จบตัวจบเองไม่ใช่ไปจบอะไร
end the ending itself.
ไม่ตัวไม่เองไม่ใช่ไปไม่อะไรลูก
My, my
ละก็ละตัวละเองไม่ใช่ไปละอะไร
let go of the let go itself, not to let go of
งดก็งดตัวงดเองไม่ใช่ไปงดอะไรลูก
abstain, not
อืม
abstain
แต่ถ้ามันจบจริงลูกก็ต้องฟังในสิ่งที่มันจบ เว้นก็เว้นตัวเว้นเองไม่ใช่ไปเว้นอะไร ถ้าไปเว้นอะไรเนี่ยมันไม่เว้นตัวไปเว้นซะเองมันก็ยังมีตัวไปเว้นอยู่ มันไม่จบ อริยะมันไม่ใช่สิ่งจบปุถุชนมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จบ จบจริงๆมันก็ต้องหมดทั้งอริยะหมดทั้งปุถุชน ทุกอย่างก็จากไหม้ตัวไหม้เองไม่ใช่เอาไหม้ไปไหม้อะไร ทุกอย่างก็จากละตัวละเองไม่ใช่เอาละไปละอะไร นะมันจึงค่อยจบตัวไปละลูก ทุกอย่างก็วางตัววางเองไม่ใช่ไปวางอะไร มันจึงค่อยจบตัวไปค่อยวาง ทุกอย่างถ้าปล่อยก็ปล่อยตัวปล่อยเองลูกไม่ใช่ไปปล่อยอะไร มันจึงค่อยจบตัวไปค่อยปล่อย วางตัววางเองนั่นแหละมันถูกที่วาง ถ้าไปวางอะไรมันยังวางไม่ถูกที่วางหรอกวางก็วางตัววางเองนั่นแหละปล่อยตัวปล่อยเองนั่นแหละละตัวละเองนั่นแหละมันยังค่อยถูกที่ละถูกที่ปล่อยถูกที่วาง จบทั้งอริยะจบทั้งปุถุชน ถ้าฟังในสิ่งที่จบมันก็จบถ้าฟังในสิ่งที่ตลกมันก็ตลกมันก็ตามนั้นอยู่แล้วสังสารวัฏนะ ฟังในสิ่งที่อ้อมก็อ้อมตามสิ่งที่ฟัง มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วลูก แต่นั้นสรุปแล้วก็อย่าเรื่องมากเพราะเรื่องน้อยก็ยังไม่ใช่เลย แต่หน้าที่ไปนั่งซุบซิบกันนอนซุบซิบกันแบบนั้นแบบนี้เนี่ย สำเนียกไว้ดีๆอย่าเรื่องมากเรื่องน้อยก็ยังไม่ใช่เลย เพราะเรื่องน้อยมันก็ยังเป็นเรื่องอยู่ และเรื่องมากมันก็ยังเป็นเรื่องอยู่นั่นแหละสังสารวัฏล่ะเรื่องน้อยเรื่องมากมันสังสารวัฏทั้งนั้นวนเวียนทั้งนั้น สังสารวัฏก็คือทุกข์โลก ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไม่ต้องเรื่องมาก ทุกอย่างลูก ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกอย่าเรื่องเยอะอย่าเรื่องมาก ตัดแม้กระทั่งตัวตัดเอง แล้วก็พร้อมกันไปเรียกว่ามหากรุณา ตัดและตัดช่วยพร้อมกันไป จบและจบช่วยพร้อมกันไปลูก หลุดและหลุดช่วยพร้อมกันไป พุทธสาวกและพุทธองค์ให้เป็นเนื้อหาเดียวกันไปเลยลูกมหากรุณาไปด้วยกัน พุทธสาวกและพุทธองค์ให้เป็นเนื้อหาเดียวกันไปเลยลูกเรียกว่ามหากรุณา จบช่วยสังสารวัฏไปด้วยกัน นี่แหละทั้งหมดที่เรียกว่าโปรดสัตว์ ทั้งหมดที่เรียกว่าโปรดสังสารวัฏลูก มาเรื่องเยอะกันเองทีหลังไงต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
那些
อุปโลกธรรมขึ้นมายึดอุปโลกธรรมขึ้นมาอยู่
都是自己造定这些那样的这些事都是轮回现行的。
อุปโลกธรรมขึ้นมาให้อุปทานยึดอุปโลกธรรมมาขึ้นมาให้อุปทานอยู่
那个虚构出法来，让自己的那些
หลงปรุงแต่งขึ้นมาอยู่ยึดกันไปเองรุ่นหลังเนี่ย
欲望来去住，然后自己就造一些
ฟังเท่าไหร่ก็ไม่จบทุกทีฟังเท่าไหร่ก็ไม่บรรลุทุกทีก็เพราะมัน
自己虚构出来。你听了多少都没有结束，
มัวแต่ให้เอามัวแต่ให้เจริญเอา
听了多少都还是在不断这样
มัวแต่ให้เพียรเอามัวแต่ให้ปฏิบัติเอา
重复的让你去要，就是不断的让你去修持要，去修什么要，所以变成尘世间，
มันก็เลยกลายเป็นสังสวัสดิ์ไปซะเองในตัวปฏิบัตินั่นน่ะ
就是那个修持本身就变成轮回世间。
ถ้าพูดแล้วทำให้เขาจบตามไม่ได้ไม่ต้องไปขยันพูดหรอกเหม็นขี้ปาก
如果你说了的话，那个无法让人家跟随一起结束，那就不用去再努力去说。你说的话，再努力去就没效果。
อย่าไปหาสอน พูดแล้ว วนไปทั่วนี่อย่าไปหาพูดเหม็นขี้ปาก
如果你那个说的那个
อย่าไปหาสอน อย่าไปหาเสี้ยมสังสารวัฏไม่เอา
说了无法带着人家那个结束，让人家不断升起的话，所以你就不用再去说了，
ต้องใช้ประโยคที่จบในประโยคเอง
那就变成那个不断的带着轮回心去绕。如果你要好好的不带着
ดีๆ ไม่ใช่เขาไปละอะไรละตัวละเองดิมันจะได้จบตัวไปค่อยละ
不是让人家去犯什么犯什么，让他犯他犯的本身，这样才可以那个可以的犯，这样子的结束可以犯才会犯。
จบทั้งตัวไม่ละจบทั้งตัวละ อย่าไปพาเขาอ้อม แต่ใช้คำพูดที่จบ
所以必须要用那些言语能带着结束。
ในคำพูดไม่ได้อย่าไปพูดเหม็นขี้ปาก
如果你无法说的让人家结束的话，不用去说太多。
มันจะพาสังสวัสดิ์วนเวียนไปเรื่อยตอกย้ำสังสวัสดิ์ไปเรื่อยไม่เอา
那样子的话，不断的去重复轮回时间，带着轮回时间不断的去循环，不要。
หุบปากเอาไว้อ้าปากเวลากินข้าวพอ
对，那样子的话就好好的闭好嘴，就在吃饭的时候张嘴就好。
เพราะอะไรมันจะได้ไม่เป็นกรรมเยอะ
为什么？那样子才不会生成
มันจะได้ไม่เป็นกรรมเยอะไม่เป็นวจีกรรมเยอะ
更多的业，那样子才会变成那个口业。
อย่าไปไหม้อะไรลูกทุกอย่างก็จากไหม้ตัวไหม้เองสินั่นแหละเรียกว่ายุติตัวยุติเองตัดตัวตัดเอง
不要不要去做什么，所一切都源自于破掉破的本身，这样子后停止掉停止本身，断掉断的本身，解脱解脱本身，
จบตัวจบเองเออ ไม่อะไรแล้วไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละลูกเรียกว่าจบตัวจบเองตัดตัวตัดเอง
破除破什么？破掉破的本身，结束掉结束的本身，断掉断的本身，停止掉停止本身，这样就OK 了。
ยุติตัวยุติเองอย่างเนี้ยโอเคเลยอนุภาพมันจะดับล้างช่วยสังสารวัฏกันดี
这样子那个能量能够帮你轮回世间那个
ยุติช่วยสังสารวัฏดี
熄灭清洗，好好的把你轮回世间解决。
ทุกอย่างเลยโลก
Everything,
ดำริแห่งมหากรุณา
gaze toward everything that is
สิ่งที่มันไม่อะไรกับอะไรอยู่แล้วมันจะได้กลายเป็นคลายช่วยทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกัน ทุกอณูแห่งโลกธาตุจะได้คลายไปด้วยกัน ทุกอณูแห่งกรรมเวรวิบากมันจะได้คลายไปด้วยกันเปิดเรื่อยๆนะ
All the karma in every particle of the samsara.